สวัสดีวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหา
วันแม่แกล้งแม่
อะไร ไหนบอกว่ามีเซอร์ไพรส์
ไป ใช่ไงไป
โอ้ย ทัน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 ก็มีอะไรเซอร์ไพรส์เราก็ไม่รู้ มันต้องร้อนไหมเนี่ย ฉันต้องร้อนไหม ไหน โอ้ และสิ่งที่ได้ เด็กเต็มไปหมดเลย
และดู <laughs> บุดบวง
อะไร บูด
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเข้าไปใกล้พวกพวกนี้อย่า
ทำไมถึงใกล้ไม่ได้
แม่ออก
ไม่จะถ่ายอันนี้ข้อความ
ออก
บูดบวมห้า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 
ไป
คืออะไร
หลบหลบ
แล้วยังไง
แม่ต้องแม่มีโอกาสเลือก ยก
เลือกว่า
ยกน้อง สามตัวแต่มันจะมีตัวหนึ่งที่ เปิดแล้วจะมีข้อความให้เปิดอ่าน
มีข้อความให้เปิดอ่านด้วย
อ่ะไปเลือก ไปเลือก
โอเค เรามาเลือกตัวแรกกัน เมื่อกี้ก็ เขาน่าจะห่วงไอ้ตัวท้ายๆนะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือตัวนี้ชื่ออะไรนะ
เออสัก
สกัง
เออ
สกังให้อะไรเรา นี่ สกังก็ให้เงินหนึ่ง กี่กี่ร้อยเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ห้าร้อยเลยเหรอ
แต่มันยัง
ตรงตูดสกังนะคะ ก็มีเงินห้าร้อยบาท
แต่มันก็ยังมีตัวที่ดีกว่านี้
มีตัวที่ดีกว่านี้ด้วย
แม่เลือกแม่เสียโอกาสไปแล้วหนึ่งครั้งเพราะแม่ยกโยซึ่งโยไม่มีอะไรเลย
อัน เอ้า ก็ไม่บอก งั้นยกไอ้สกา <laughs> และมาดูตรงตูดสกากันนะคะ โอ้ยสกา ลูกรักของแม่ลูกมหาอภิอภิอะไรนะ อะไรทบุตรนะ
ไม่รู้
อภิชาตบุตร หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก หกร้อย เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วก็มีแบงค์ห้าสิบ เจ็ดร้อย เป็นหนึ่งพันสองร้อยบาทแล้ว
แม่ แม่มูลมีคำใบ้ให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งเลือก
คือ อืม
ให้เลือกสี่ตัวนี้เลือกใครก็ได้ตัวที่ดื้อน้อยที่สุด
ใครวะมันดื้อทุกตัวเลย
ดื้อน้อยที่สุด เอาไว้ให้ไม่ใช่
สี่ตัวนี้
เนี่ยสี่สอง เอาไว้ให้หนึ่งสองสามสี่เลือกตัวแรกๆ
หนึ่ง สอง แล้วไหนสามสี่
นี่ สาม
สามสี่
อ่ะมูนเลือกให้มูนไม่
ไม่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 ต้องเลือกไอเนี้ยดื้อสุดไอตัวเนี้ยขออนุญาตหยิบไอตัวเนี้ยดื้อสุด
ลองดูดิ
เพราะว่ามันดำมากไอตัวเนี้ยเห็นไหมดูสภาพมันตัวเนี้ยดื้อ
อ่ะดูใต้ดิ ไม่มีตัวอะไรเลย
ดื้อใช่ก็บอกไงว่าไอเนี้ยมันไม่มีอะไรเพราะมันดื้อมาก ต้องเป็น
ไม่ใช่ตัวแดง
ไอ โฟนแน่ๆเลยไอโฟนไม่ดื้อนี่ตัวนี้ไม่ดื้อว้าวจริงๆด้วย ไอโฟนไม่ดื้อ ไอโฟนน่ารักนะคะ ไอโฟนตัวสีขาวเจ๊ะเลยโอ้แล้วก็มีจดหมายรับ ถือกล้องให้หน่อย ถือดีๆดิมาถือตรงนี้มานั่งถือตรงนี้ อ่ะถือให้หน่อยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาอ่านข้อความกันนะ วันนี้ เขามีบอกว่าให้ เปิดอ่าน <laughs> ข้อความบอกว่าเปิดอ่านได้สามครั้ง
เอาง่ายคืออีกได้สามครั้งก็คือแม่สามารถยกพวก น้อง ได้อีกสามครั้ง
ยกได้อีกสามครั้งเลยเหรอ
ใช่
มันมีอีกเหรอ
มันยังมีตังค์อีก
อ๋อทำไมรวยจังว้าย แล้วก็ ตูดสกอนไอตูดใหญ่ตัวนี้ ตูดใหญ่ตัวนี้ยังมี นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกสิบบาท นี่อันนี้คือตูด มีอีกปะ โอ้แล้วก็นี่ไอตัวนี้สำหรับตัวนี้
โยดะ โยดะ
มีของขวัญให้ฉัน ยี่สิบบาท เพราะว่าดิฉันรวยเราไปกิน เอ็ม เค กันดีกว่า
แม่อันอันที่สาม
มีตังค์กิน เอ็มเค ละ แล้วก็
ไม่มีอะไรให้เลย
สำหรับน้องวีโวคนสวยนะคะ
ใช่ไหม
น้องวีโวคนสวยก็มีนี่ เยอะเหมือนกันนะคะ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบอันเนี้ย แปดสิบบวกห้าสิบแล้วอะไร
หนึ่งหนึ่งร้อยสามสิบ
หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะสำหรับตูดของน้องวีโวคนสวยว่า
แม่ มันยังมีอีกอันหนึ่งมันใบให้
ไอแดง นี่แล้วก็ สำหรับไอ้โนหำตัวนี้มันชื่อโนหำ
เอ๊ะ โนลิง
เอาโนลิงเหรอ
เอ๊ะ
สำหรับโนลิงนะคะ น้องโนลิงก็มีเงินให้แม่ยี่สิบบาทสำหรับน้องโนลิงลูกกระตามันได้หลุดไปแล้วหนึ่งข้างและสำหรับข้างที่สองนะคะ ก็ ตามันจะยกได้นะตอนเนี้ย มันมีแบบว่าเวอร์ชันพิเศษตายกได้ใช่ไหม
อ่ะแม่ลองนับดินับให้หมดว่ามีเท่าไหร่
เอาถือกล้องให้หน่อยหมดแล้วเหรอ
หมด
โอ้ยยังไม่จบ ยังมีอีก
ไม่อันนี้ไม่เกี่ยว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 
หมดโอกาสเหรอ
ก็หมดโอกาสแล้วไง
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ด้วย เมื่อกี้ฉันไม่น่าไปยกไอ้ตูดใหญ่ตัวนี้เลย ตัวมันใหญ่มากแต่มันมีแค่หกสิบบาทโอเคเรามานับ ของกันมาใครมาเป็นขาตั้งกล้องให้หน่อย อ่ะเรามานับเงินกัน อืม อ่ะเรานับแบงค์ยี่สิบก่อนปีนี้รู้สึกว่าได้เยอะนะ ปีที่แล้วได้เท่าไหร่พันกว่าบาทนะ ปีนี้ก็ได้เยอะอันนี้ตังค์นี้เอามาจากไหนเนี่ย
มาจากกระปุก
เอามาจากกระปุกไม่ได้ขโมยเงินแม่ในเก๊ะใช่ไหม
ไม่เก๊ไหนอ่ะ
ฮะ
เก๊ไหน
เก๊ะที่ร้าน
ไม่รู้
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่เอาเงินในเก๊ะมาให้ฉันนะ
ไม่ได้ ไม่ได้เอาไป
ไหนอ่ะเถิบมานั่งใกล้ๆแม่ดิ
แต่
อ่ะแล้วมีความในใจอะไรจะบอกหรือเปล่า
ไม่มี
อ้าวไม่มีเลย
อ๋อมีนั่นไงข้างหลังไง
อันนั้นมันบูดบวมความในใจบ้าน
<laughs>
บูดบวมอย่างเงี้ย ไหน เออ โอ้ อ่ะครบนะคะเรามานับกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง หนึ่ง สองสามสี่ห้า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ อ่าหนึ่งพันสี่ร้อย สามสิบบาทหนึ่งสี่สามศูนย์เผื่อใครจะไปซื้อหวยนะคะหนึ่งสี่สามศูนย์ฟังอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสี่สามศูนย์ อันนี้ให้โอกาสวันอะไร
แม่
วันแม่เรารักแม่ไหม
รัก
หอมแก้มแม่ทีหนึ่งได้ไหม เอาดีๆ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 ลูกตัวจริงไหม
จริง
ฉันไม่มีลูกตัวจริง รักแม่มากไหม
มาก
แม่ก็รัก mawinz นะจุ๊บทีนะ เร็วๆดี
เอามาดิ
มันเปลืองเมม เถิบมาสิ
เอามาดิ
ไม่ถึง อ้าย โอเคแล้วเดี๋ยวแม่สานะคะก็จะมี challenge ที่จะทดสอบความรักของเราสองคนด้วย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย